สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raishinxi Channel นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม FIFA Mobile 2022 เช่นเดิมนะ ตรงนี้ก็เรียกว่าอีเวนต์ใหม่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะ กับอีเวนต์ Team of the Year นั่นเองนะครับผม ก็ Team of the Year มีเวลาทั้งหมด 42 วันเนาะแต่ตอนนี้ก็คือผมเพิ่งมาสะดวกอัดว่างอัดนะ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะฮะ ซึ่ง ในตัวอีเวนต์นะ หน้าหลักเลยนะครับ ก็เป็นการให้ เล่น skill game นะครับ แล้วก็เป็นแมชนะ เพื่อได้รับทางฝั่งของ Team of the Year Token นะครับผม แล้วก็ทางฝั่งของ Attacker Point นะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมีทั้ง Attacker Midfielder เนาะ แล้วก็ Defender นะครับ แต่ตอนนี้week แรกที่ปล่อยมามันเป็น Attacker ก่อนนะครับ แล้วก็ Defender ก็อีก 4 วันเนาะ ตามในคลิปนี้เลยนะ ด้านบนนะ Defender อีก 11 วันนะครับ ซึ่ง จะมี Ultimate Team of the Year ด้วยนะ ใน ช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 นะ ของเดือนมีนาคมนะครับ โอเคฮะ ตรงนี้ก็ เราเล่น skill game ตรงนี้เรียกว่ามัน refresh ทุกๆ 12 ชั่วโมงนะครับ มันไม่ได้ refresh เป็นวันต่อวันนะฮะ อันนี้คือ 12 ชั่วโมงแปลว่าคุณก็ต้องจัดระเบียบนะ ก็เล่นรอบเช้ารอบนึงนะฮะ รอบเช้าก็คือตี 2นะ ถึงก่อนบ่าย2นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรอบก็คือหลังบ่าย2เป็นต้นไปนะ จนถึงก่อนตี 2นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าจะได้ โทเค็นนะ แล้วก็ทางฝั่งของ Attacker Point ไปด้วยนะ ซึ่งตามที่ได้อ่านในเว็บเนาะ ตรงนี้ก็คือใน week ที่1เนี่ยจะเป็น Attacker Point นะครับ ใน week 2จะเป็น Midfield นะ week ที่ 3 เป็น Defense นะครับ ส่วน week ที่4ถึง6ก็จะมีผสมกันทั้ง 3 รูปแบบนั่นเองนะครับผม โอเคฮะ ตรงนี้ Reward ตรงนี้ก็คือจะมีทาง Offer เป็น Team of the Year Token นะครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะสำหรับสายเติมนะอันนี้สำหรับสายเติมนะครับ แล้วก็เอาโทเค็นเนี่ยมาแลกนะ มาแลกของรางวัลนะครับ มันจะการันตี Attacker Point 60 นะฮะ แล้วก็ Any Item ก็คือด้านล่างเลยนะ อยู่ที่ว่ามันจะสุ่มได้อะไร จะเป็นเงิน จะเป็น Elite Player นะครับ1 ตัวเนาะ หรือว่าเป็น พวกนักเตะ ใน ตำแหน่ง Attacker นะครับ ตรงนี้ ซึ่ง นักเตะเหล่านี้ก็คือเป็น Team of the Year Nominee นะครับ เป็นคือ ต้องพูดว่าไง เป็นนักเตะที่ได้เสนอชื่อรางวัลเนาะ แต่ว่าไม่ได้เป็น Team of the Year นะครับ ซึ่งจะสามารถแลกทั้ง Attack Midfield และ Defense นะครับ แต่ตอนนี้มันเปิดที่ Attack เนาะ ซึ่งไปดูที่ Attack ครับ หลังจากที่ เราได้ Attacker Point มาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีตัวจริงอยู่นะครับ3คนนะ อันนี้เป็น Team of the Year ตัวจริงก็คือจะมีเมสซี่ เลวันดอฟสกี้ แล้วก็ทางฝั่งเอ็มบัปเป้นะครับ แต่ที่เราเห็นจากในแพ็คเมื่อสักครู่นี้ที่เราจะใช้โทเค็นในการซื้อในการแลกมันจะเป็นโนมินีเนาะก็คือมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักเตะที่ได้เสนอชื่อในการคว้ารางวัล Team of the Year นั่นเอง แต่สุดท้ายเป็น 3 คนนี้นะ ซึ่ง 3 คนนี้จะใช้ทางฝั่งของ Attacker Starter Point นะครับ คือไม่ได้ Attacker Point ธรรมดาเนาะ ATK Starter Point อันนี้นะครับผม ถ้าเป็น ATK Point ธรรมดาก็คือเอามาแลก ตามเนี่ยตามเส้นทางตรงนี้นะครับ ได้ของรางวัลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะสามารถแลกนักเตะได้ที่เป็นโนมินีเช่นกันนะครับ ก็คือนักเตะที่มีเขาเรียกอะไรได้เสนอชื่อนะครับ แต่ว่านักเตะที่จะแลกเนี่ยมัน ไม่ได้แค่ใช้ ATK point ในการแลกนะครับ สมมุติคุณอยากได้โฟเดนนะครับเนี่ย go to exchange ปุ๊บ คือคุณจะต้องมีโฟเดนก่อนนะฮะ อันนี้มันคือ เหมือนอัปเกรดนักเตะขึ้นนะให้เก่งขึ้นนะครับ สังเกตนะ กลับไปดูที่ attacker นะครับโฟเดนนะโฟเดนเนี่ย ใบธรรมดาคือ overall 87 นะครับ แต่ว่าใบ ใน ผมกลับไกลเกินไป <laughs> ขออภัยนะฮะ แต่ใน attacker ตรงนี้อ่ะไปดูนะครับ เมื่อกี้ stat 87 นะฮะ แต่ว่าอันนี้ stat 89 นะครับ ก็คือจะ เนี่ยก็คือจะสามารถเปลี่ยนให้มันเป็น stat 89 ได้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ก็เรียกว่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอัปเกรดได้ทางอ้อมนะครับ อัปเกรดได้ทางอ้อมนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องเสีย ATK point ด้วยนะเออนะครับ คุณจะต้องเสีย ATK point ด้วยนะครับ ตรงนี้โอเคนะ ก็เรียกว่าเสีย AT ขออภัยนะฮะ เสีย ATK point จนมาเปิดไม่พอคือเสียตอน exchange ด้วยนะ เออต้องพูดคำนี้ตอน exchange ก็คือเสียนะฮะ ตอนแรกนะครับ 1,000 นะ 1,000 นะครับ โอเคนะฮะ ก็อีเวนต์นี้คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะสำหรับที่เขาเปิดให้ ช่วงแรก ช่วงสัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันมิดฟิลด์ก็จะเข้านะฮะ มาดูตรง milestone ครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ว่าเป็น ที่ทำให้เราได้รับรางวัลต่างๆนะครับผม มาดูกันในส่วนของ Attacker ก่อนนะ Attacker เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ระดับนะฮะ ระดับแรกคือสมมุติว่าเราได้ ATK point ถึง 12,000 เราจะได้ Team of the Year Token นะครับ 600 แต่ถ้าเราได้ถึง 35,000เนี่ย เราได้หลุยฟิโก้นะฮะ แต่ถ้าเราทำได้ถึง 60,000เนี่ย เราจะได้โรนัลดินโญ่นะครับ มิดฟิลด์ก็เช่นกันฮะ เหมือนกัน แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูเนาะ รอว่าจะเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ขึ้น มันยังไม่ขึ้น <laughs> นะฮะ เดี๋ยวต้องรอทาง ระบบรอทาง EA นะที่ว่าอัปเดตเข้ามานะครับส่วน Ultimate ก็เหมือนกันฮะอย่างที่บอกไปนะวันที่ 3 วันที่ 4 ช่วงนั้นนะครับว่าจะให้แลกอะไรยังไงนะครับแล้วก็การที่คุณจะได้รับในส่วนของTeam of the Year พวก Attacker Point เนอะ Midfield Point แล้วก็ในส่วนของ Defender Point อ่ะมันสามารถรับได้เพิ่มเติมอีกนะ ก็คือเราจะต้องไป Event Challenge Mode เนี่ยฮะ คือ Challenge Mode เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นและได้ ATK Point ด้วยเนี่ยฮะ TOTY Attacker นะครับ นี่เลยนะครับ ก็คือมันจะมีรางวัลให้เรานะครับเป็น ATK Point ซึ่งเราสามารถเก็บได้จากตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะก็ นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะคือ Star Pass ครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลย Star Pass เนี่ยก็จะได้ Team of the Year Token เหมือนกัน ได้ ATK Point เหมือนกันนะครับ มี Midfielder Point แล้วก็ Defender Point ด้วยนะ ตรงนี้ถ้าสมมติเราเปิดนะ เราแบบ ซื้อ Pass นะ เราก็จะได้แถวบนด้วยนะ แต่ว่าถ้าสายฟรีก็จะได้แค่แถวล่างนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างซานเนติด้วยนะฮะ เมื่อเราเก็บได้ถึงเลเวล100นั่นเองนะครับ โอเคฮะ ตรงนี้ก็เป็น Event Team of the Year เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรยังไงสอบถามกันได้เลยนะ ยังไงก็เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบ Channel หรือว่าคลิปของผมนั่นเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้พยายามทำให้เร็วที่สุดนะฮะ แต่ถ้าช้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ